ศึกหลังบ้านของคนในวงการสีกากีครั้งนี้ ดูจะเข้มข้นและดูเดือดขึ้นทุกที หลังจากที่นางสาวหนิง อดีตอาจารย์พิเศษ แห่งโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน ได้ออกมาแฉเนื้อใน เปิดโปงเรื่องลับของมาดามกุ๊บกิ๊บ กล่าวหาว่าเธอมีโลกสองใบ คบซ้อนซ่อนรัก ซ้ำยังมีคดีความเรื่องลักทรัพย์ เข้ามาพัวพัน ซึ่งทำให้เรื่องราว ยิ่งดูซับซ้อนเข้มข้น อย่างกับละครน้ำเน่า แต่เบื้องหลังของละครนี้ เต็มไปด้วยความจริงจัง ความเจ็บปวด และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ แม้กระแสข่าวจะหนักหน่วงแค่ไหน แต่พันตำรวจเอกพิมพศสามีของนางสาวหนิง กลับมีทีท่าลังเล คล้ายกับน้ำท่วมปาก ไม่กล้าพูดอะไรออกมาให้ชัดเจน ทำให้ประชาชนที่เฝ้าจับตามอง ต่างสับสนงงงวยว่า ในเกมนี้ ใครกันแน่ที่โกหก หรือใครกันที่พูดความจริง ความสงสัยได้ก่อตัวเป็นเหมือนเมฆดำที่เกิดขึ้นในใจผู้คน ฝ่ายหนึ่งกล่าวหา พร้อมอ้างมีหลักฐานเด็ด เป็นคลิปวิดีโอลับจากกล้องวงจรปิด ขณะที่อีกฝ่ายก็ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่ความจริงแล้วมันคืออะไร หรือจะเป็นเพียงบทละครที่เขียนขึ้นมา เพื่อเล่นงานใครบางคนหรือไม่ ดั่งกระจกเงาที่ถูกทำลายสำหรับคนสองคน แต่มีเงามืดอยู่เบื้องหลังคอยบงการเรื่องนี้ เราอาจไม่สามารถฟันธงได้ว่า ใครพูดความจริง แต่ที่แน่ชัดคือ ทั้งคู่ต่างถือดาบแห่งข้อกล่าวหา และเกราะแห่งการปฏิเสธ ในศึกครั้งนี้ ผู้ชมอย่างเราเราท่านๆ จะวิเคราะห์กันอย่างไร จะมองใครในฐานะผู้กระทำผิด หรือเลือกที่จะให้ทั้งสองฝ่าย ได้เล่าเรื่องราวจากมุมมองของตนเอง เรื่องราวนี้แน่นอนว่าย่อมมีรายละเอียดมากกว่าที่เราเห็น มีคำถามมากมายที่ยังคงค้างคา รอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าความจริงเป็นอย่างไรกันแน่ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด เพราะศึกครั้งนี้ เชื่อเหลือเกินว่าจะไม่จบลงง่ายๆ เริ่มต้นที่เรื่องเล่าความรักที่อบอวลระหว่างบิ๊กโจ๊ก หรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน และมาดามกุ๊บกิ๊บ รักที่ถูกปูพื้นมาตั้งแต่เป็นรักแรก และรักเดียวในชีวิตของกันและกัน เป็นความรักที่ใครหลายคนเรียกว่า รักแห่งโชคชะตา มาดามกุ๊บกิ๊บ เติบโตในครอบครัวที่มั่งคั่ง และทรงอิทธิพลในภาคใต้ เธอเป็นบุตรสาวของนักธุรกิจที่สร้างชื่อ จากการทำธุรกิจท่ารถโดยสาร ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลา ครอบครัวของเธอไม่เพียงแต่มีธุรกิจการขนส่งที่มั่นคง แต่ยังเป็นเจ้าของกิจการอสังหาริมทรัพย์ และที่ดินในภูมิภาคนั้น เรียกได้ว่าทุกย่างก้าวของเธอ แวดล้อมด้วยความสำเร็จและความมั่งคั่ง ในขณะเดียวกัน ชีวิตของบิ๊กโจ๊ก เติบโตขึ้นในบ้านที่มีบรรยากาศเรียบง่าย แบบครอบครัวข้าราชการ แม่ของเขารับราชการเป็นครู ผู้คอยสอนลูกๆ ด้วยหลักความซื่อสัตย์และความตั้งใจทำหน้าที่ ส่วนคุณพ่อ รับราชการเป็นตำรวจชั้นประทวนที่จังหวัดสงขลาทำหน้าที่อย่างอดทนและทุ่มเทให้กับงานบริการประชาชนในท้องถิ่นความเป็นอยู่ของบิ๊กโจ๊กและครอบครัวนั้นอยู่ในฐานะปานกลาง เส้นทางสองทางที่แตกต่างกันเหมือนสายน้ำไหลรินต่างฝั่งแต่สุดท้ายแล้วความรักเป็นดั่งสะพานที่พาพวกเขามาเจอกันความรักครั้งนี้ดูคล้ายจะข้ามพ้นทุกความแตกต่างทางพื้นเพแม้จะมาจากโลกที่ต่างกันราวฟ้ากับดินแต่สิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาไว้คือความตั้งใจจริงและความศรัทธาต่อกันมาดามกุ๊บกิ๊บและบิ๊กโจ๊กมักจะเล่าเรื่องราวนี้ด้วยความภูมิใจเหมือนว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ถูกกำหนดไว้การพบกันของพวกเขาทำให้เกิดคำถามในใจใครหลายคนว่าในขณะที่โลกภายนอกอาจมองว่าทั้งสองต่างกันเหลือเกินแต่สำหรับพวกเขาเองความรักนี้กลับเติมเต็มและสนับสนุนให้ก้าวไปข้างหน้าราวกับบทกวีของความรักที่ไม่สนใจพรมแดนของฐานะหรือชนชั้น เส้นทางความรักระหว่างบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและมาดามกุ๊บกิ๊บนั้นถือได้ว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เต็มไปด้วยบททดสอบที่ต้องฟันฝ่ามาด้วยกันเป็นรักแรกที่เกิดขึ้นท่ามกลางวัยเยาว์เริ่มต้นที่สนามเทนนิสณเมืองสงขลาย้อนกลับไปในวันวาน มาดามกุ๊บกิ๊บเคยเล่าออกสื่อว่าเธอและบิ๊กโจ๊กเริ่มคบหาดูใจกันตั้งแต่สมัยมัธยมศึกษามาดามกุ๊บกิ๊บเรียนอยู่ที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาส่วนบิ๊กโจ๊กเรียนที่โรงเรียนมหาวชิราวุธทั้งคู่ได้พบกันครั้งแรกที่สนามเทนนิสบิ๊กโจ๊กในตอนนั้นเป็นนักเทนนิสเยาวชนทีมชาติและมาสอนเทนนิสให้มาดามกุ๊บกิ๊บเป็นจุดเริ่มต้นของรักแรกที่เหมือนกับเป็นพรหมลิขิตพาให้สองคนมาเจอกันความรักของทั้งคู่ต้องผ่านอุปสรรคตั้งแต่แรกเริ่มเพราะพ่อแม่ของมาดามกุ๊บกิ๊บไม่เห็นด้วยจึงกีดกันแต่บิ๊กโจ๊กและมาดามกุ๊บกิ๊บก็ยังคงแอบส่งจดหมายถึงกันอย่างลับๆแม้ว่าระยะทางจะเป็นสิ่งที่กีดขวางเนื่องจากบิ๊กโจ๊กต้องไปเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารในขณะที่มาดามกุ๊บกิ๊บยังเรียนอยู่มัธยมปลายแม้ห่างกันคนละฟากฟ้าแต่ความรักก็ยังพาพบกันกลางเส้นทางจดหมายเมื่อมาดามกุ๊บกิ๊บเรียนจบมัธยมเธอจึงเดินทางไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยรังสิตกรุงเทพก่อนจะไปศึกษาต่อที่ประเทศออสเตรเลียแต่ถึงจะอยู่ไกลกันคนละซีกโลกความผูกพันและการสื่อสารก็ยังคงไม่ขาดหายบิ๊กโจ๊กและมาดามกุ๊บกิ๊บยังคงรักษาความสัมพันธ์กันไว้ด้วยใจที่มั่นคงเมื่อมาดามกุ๊บกิ๊บกลับมาจากต่างประเทศและบิ๊กโจ๊กก็เริ่มต้นชีวิตในวงการตำรวจโดยบิ๊กโจ๊กยังคงได้รับการสนับสนุนจากมาดามกุ๊บกิ๊บอย่างเต็มที่เธอเคียงข้างบิ๊กโจ๊กซึ่งในวันวานขณะที่บิ๊กโจ๊กยังมียศแค่น้อยๆมาดามกุ๊บกิ๊บก็เคียงข้างไม่ห่าง ตามไปอยู่แฟลตตำรวจใช้ชีวิตฝ่าฟันความยากลำบากมาด้วยกันแบบกัดฟันสู้กระทั่งบิ๊กโจ๊กเดินหน้าสู่ความสำเร็จและได้ดิบได้ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ดันมีเคราะห์ใหญ่หลายระลอกแต่มาดามกุ๊บกิ๊บคนนี้ก็ฝ่าฟันความยากลำบากในชีวิตราชการยืนเคียงข้างบิ๊กโจ๊กโดยมาดามกุ๊บกิ๊บไม่เคยทอดทิ้งและไม่เคยตีตัวจากไปไหนจนถึงปัจจุบันที่ความรักที่ยาวนานกว่า 30 ปีได้พิสูจน์ให้เห็นว่ารักแท้ไม่ใช่เรื่องของระยะทางหรือฐานะปัจจุบันมาดามกุ๊บกิ๊บเป็นกรรมการบริษัทระโนดเดินรถจำกัดเป็นกิจการสถานีรถโดยสารธุรกิจของครอบครัวตั้งแต่รุ่นพ่อแม่รวมไปถึงกิจการผลิตและจำหน่ายนำเข้าส่งออกเครื่องสำอางเวชสำอางอาหารเสริมอุปกรณ์ความงามเป็นต้นและทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่มาดามกุ๊บกิ๊บเคยเล่าให้สื่อมวลชนฟัง อย่างไรก็ตามเส้นทางรักสามเศร้าร้าวลึกในโลกสองใบเรื่องราวความรักระหว่างสามคนที่กลายเป็นประเด็นดราม่าระดับชาติเมื่อนางสาวหนิงอดีตอาจารย์พิเศษแห่งโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานออกมาเปิดฉากเล่าความเจ็บช้ำและกล่าวหาว่ามาดามกุ๊บกิ๊บได้สร้างโลกสองใบแอบคบซ้อนกับสามีของเธอพันตำรวจเอกภีมพจน์และไม่เพียงเท่านั้นทรัพย์สินเงินสดและทองคำยังหายไปอย่างลึกลับโดยเธอได้เปิดฉากเล่าสตอรี่ในอีกแง่มุมหนึ่งว่ามาดามกุ๊บกิ๊บกับบิ๊กโจ๊กเป็นแฟนเก่ากันตั้งแต่สมัยมัธยมจริงๆแต่หลังจากนั้นก็ได้แยกย้ายต่างคนต่างอยู่จนกระทั่งมาดามกุ๊บกิ๊บได้มาเจอกับพันตำรวจเอกภีมพจน์สามีของตนเองก็คบหาดูใจกันยาวนานกว่า10 ปีซึ่งเรื่องนี้ถามคนที่จังหวัดตรังหรือจังหวัดสงขลาเขาก็รู้กันหมดเพราะมาดามกุ๊บกิ๊บคบกับพันตำรวจเอกภีมพจน์จนกระทั่งใกล้จะแต่งงานกันและมารู้ทีหลังว่ามาดามกุ๊บกิ๊บ แอบคบหากับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานด้วย ซึ่งพันตำรวจเอกภีมพจน์ยอมรับว่ามาดามกุ๊บกิ๊บได้คบซ้อนมาตลอดระยะเวลาหลายปีจนพันตำรวจภีมพจน์ยื่นข้อเสนอให้มาดามกุ๊บกิ๊บเลือกแค่หนึ่งคนซึ่งเธอก็ได้เลือกบิ๊กโจ๊กจนไปเปิดตัวแต่งงานกันในที่สุดนางสาวหนิงยังอ้างด้วยว่าหลังจากที่มาดามกุ๊บกิ๊บเลือกบิ๊กโจ๊กแล้วก็ยังพูดคุยปรึกษาสานต่อความสัมพันธ์กับพันตำรวจเอกภีมพจน์อยู่ตลอดไม่เคยขาดการติดต่อเลยและพันตำรวจเอกภีมพจน์ก็เพิ่งจะมายอมรับทุกอย่างภายหลังเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนางสาวหนิงยืนยันกับทุกสำนักข่าวว่ามาดามกุ๊บกิ๊บลอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพันตำรวจเอกภีมพจน์สามีคนปัจจุบันของเธอเรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงกลายเป็นบาดแผลที่ทิ่มแทงใจและศักดิ์ศรีของนางสาวหนิงเมื่อรักกลายเป็นบ่วงเกลียวใจ ยิ่งถักยิ่งพัน ท้ายที่สุดกลับสร้างพันธนาการให้คนเจ็บ โดยนางสาวหนิง ไม่กลัวจะโดนฟ้อง เรียกค่าเสียหายแต่อย่างใด แม้ข้อความที่เธอพูดอาจเข้าข่ายหมิ่นประมาท และอาจถูกฟ้องร้อง แต่เธอยืนยัน ด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า ข้อเท็จจริงที่เธอพูดออกมานั้น ไม่ใช่เรื่องโกหก เธอพร้อมเผชิญหน้า และพร้อมที่จะเปิดเผยหลักฐาน ที่สนับสนุนคำกล่าวหาของเธอ เรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องราวอื้อฉาว ที่คนต่างจับตาดูทั้งสองฝ่ายว่า ใครจะให้ข้อมูลอย่างไร ท่ามกลางดราม่าใหญ่ ที่เต็มไปด้วยการหักหลังความรักและความเจ็บปวด ท้ายที่สุดแล้ว ประเด็นนี้อาจจะยังต้องใช้เวลาและหลักฐานในการไขความจริง ใครพูดจริง ใครพูดโกหก ยังคงเป็นปริศนาที่ต้องให้สังคม วิเคราะห์แยกแยะและตัดสินใจเอง ส่วนผู้ชมทางบ้านอย่างเราๆ ฟังใครเขาเล่ามา ก็ต้องฟังหูไว้หู แล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะ ผ่านข้อเท็จจริงก่อนจะเชื่อในทุกเหตุการณ์ เรื่องในบ้านเรื่องในครอบครัว เป็นเรื่องที่คนภายนอกอย่างเราเข้าถึงได้ยาก ก็ได้แต่ฟังจากคนอื่น ซึ่งจะจริงเท็จอย่างไร ตราบใดที่คดียังไม่สิ้นสุด คงต้องพิจารณาให้รอบคอบ รู้เท่าแค่ได้รับฟังมา อย่าไปสรรหาสร้างสตอรี่เพิ่มเติม ทางด้านบิ๊กโจ๊กเอง ก็ปรากฏภาพ ควงเมียไปทำบุญไม่สนคำครหา พร้อมเดินหน้าสู้คดีเช่นกัน เมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันเกิดของบิ๊กโจ๊ก โดยมาดามกุ๊บกิ๊บยังนั่งเครื่องบิน เดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ เคียงคู่กับบิ๊กโจ๊ก เพื่อไปทำบุญณวัดลอยเคราะห์ ตั้งอยู่เลขที่ 65 ถนนลอยเคราะห์ ตำบลช้างม้อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่บิ๊กโจ๊กจะเดินทางมาเพื่อทำบุญวันเกิดในทุกปี แหล่งข่าวยังให้ข้อมูลด้วยว่า ความสัมพันธ์ของบิ๊กโจ๊กกับมาดามกุ๊บกิ๊บไม่มีทีท่าว่าจะทะเลาะเบาะแว้ง หรือกินแหนงแคงใจแตกหักกันแต่อย่างใด ด้านบิ๊กโจ๊กเอง ก็ยังปฏิบัติให้เกียรติมาดามกุ๊บกิ๊บเหมือนเดิม แหล่งข่าวรายงานว่า ในเรื่องของคดีความ ภายหลังมาดามกุ๊บกิ๊บตั้งหลักได้ หายมึนงงกับเรื่องที่เกิดขึ้น ก็ได้ปรึกษากับบิ๊กโจ๊กและทีมทนายความทันที ว่าจะเดินเกมอย่างไร บอกได้คำเดียวว่า งานนี้น่าจะ full option ที่ฝ่ายตรงข้าม ต้องเตรียมรับแรงกระแทกกลับบ้าง ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ